ดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษนะครับ มาดูกันนะชาวราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงของการที่ในช่วงครึ่งปีนี้นะครับครึ่งปีหลังจากเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแอบช่วยอย่างลับๆหรือความพัวพัน3คน3ฝ่าย หรือการที่คุณอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่ใจไปอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับใช้ได้ในแง่หลายๆบริบทไม่ว่าจะงานเงินความรักนะเป็นเรื่องของ3คน3เรานะครับถ้างานบางทีก็เรียกว่าทำงานตรงนี้อยู่แต่แอบไปรับจ็อบหรือไปดีลกับอีกที่หนึ่งก็ได้เช่นกันในมุมนึงคือการที่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเดือนในปลายปีนี้เนี่ยปลายปีนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่จะเป็นช่วงจังหวะที่มีการช่วยเหลือ จากคนอื่นมีการดีลกันเกิดขึ้น นะแม้ว่าเราจะทำงานกับคนนี้อยู่นะครับเนาะแต่มือเราจับคนนี้อยู่นะมันเป็นเรื่องของการตกลงเจรจาต่อรองแบบลับๆนะครับในมุมนึงคือตัวเรานั่นแหละที่ไปช่วยเหลือคนให้ประสบความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะเป็นพันธสัญญาที่บอกว่าใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างพัวพันกันน่าดูนะครับก็คือไม่ได้ปล่อยมือกันนะจากไพ่เนาะ ไพ่เรื่องของการงานเป็นไพ่อย่างนี้ขึ้นบอกเลยว่าจะเป็นช่วงของการที่หลายๆคนนะครับ มีความสามัคคีกัน การงานได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆฝ่ายหรือช่วงของการที่ปลายปีนี้นะครับจากในจนถึงปลายปีภาพรวมจะเป็นเรื่องของการที่มีอีเวนต์ใหญ่งานใหญ่รออยู่นะได้จัดงานใหญ่จัดอีเวนต์ใหญ่ได้นะครับในปีนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของ การที่ค่อนข้างวุ่นวายในระดับหนึ่งนะครับในมุมหนึ่งเกี่ยวงานอาจจะมีเกี่ยวข้องกับวัดศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆก็ได้เช่นกันแต่การเงินก็เรียกว่าดีนะครับการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะคนที่เกิดราศีเมษการเงินดีมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่การเงินมาจากการงานมาจากผลงานนะครับยิ่งทำผลงานได้ก็จะดีนะครับแต่ผลงานก็มาจากการที่ ได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือซะมากกว่าส่วนเรื่องของความรักจะบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับความรักเป็นเรื่องของการอดทนนะคบกับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดใจคบกับคนที่ทำให้เรานั้นต้องอดทนอยู่นะบางคนโสดอยู่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะการอดทนรอในความรักที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ในภาพรวมคนราศีเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายปีนี้นะครับเป็นปีที่คุณได้เข้าเส้นชัยนะครับได้ประสบความสำเร็จนะถือว่าเป็นปลายปีที่แฮปปี้ดีของคนที่เกิดราศีเมษด้วยเช่นกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกด้วยนะครับและฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับถ้าอยากมีคลิปของตัวเองแบบนี้ คอมเมนต์ได้นะ